มีลายเซ็นด้วย พัสดุมาส่งแล้วค่ะ นี่ก็คือขนม MY SNAXX นะคะรสใหม่ ทุกคนมาเดี๋ยวออมจะมาแกะนะคะว่า รสชาติจะเป็นยังไง มาลองชิมกันนะคะ เป็นรสชาติแบบปริศนาที่ เขากำลังใกล้จะเปิดตัวแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ซาวครีมชีสค่ะ เป็นรสชาติใหม่ล่าสุดของ MY SNAXX เลยนะคะ มาเริ่มแกะกันดีกว่านะคะ ชุบชุบ ช่วงคือรสชาติใหม่นะคะ เป็นรสปริศนา ซึ่งสั่งได้ทาง TikTok เท่านั้นค่ะ นี่ MY SNAXX นะคะ รสชาติใหม่เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะว่า รสชาติปริศนาที่เขาใกล้จะเปิดตัวนี้ รสชาติเป็นยังไงกันนะคะ ซองที่หนึ่งปื้ม ซองที่สอง ปื้ม สามปื้มสี่ปื้ม และอันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ รสซาวครีมชีส อะไรที่เป็นชีสนี่ อดใจไม่ไหวนะคะ ที่จะต้องสั่งมาลอง นี่ค่ะ มันฝรั่งแผ่นหยิกทอดกรอบ รส ซาวครีมชีสนี่อุ้ยสีม่วง ออมชอบสีม่วงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวออมจะมาชิมรส ปริศนากันก่อนนะคะ มาค้นหากันค่ะว่ารสนี้มันแบบรสชาติเป็นยังไงนะคะ มาลองกันเลย สีดำแบบ ดูน่าค้นหามากๆ มา ออมเคยกิน2รสแล้วนะคะ รสบาร์บีคิวกับเกลือทะเล รสอันนี้ ได้กลิ่นมันฝรั่งแบบ ฟุ้งกระจาย เพราะเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 กรัมนะคะ มาลองชิม ไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรนะ นอกจาก มันฝรั่ง เดี๋ยวมาลอง ชิม อะไรนะ หอม รสชาติมัน หวานหวานนัวนัว รสชาติปริศนาทุกคน หอมมันฝรั่งมากๆแล้วก็กรอบ หอมน้ำมันรำข้าว กินได้เพลินๆ รสชาติปริศนา แต่มันกินเพลินเพลินๆดีนะ นี่ มันจะออกหวานๆนิดนึงคล้ายๆแบบเกลือทะเลนะคะ คล้ายๆรสชาติเกลือทะเล เชื่อเลยทุกคน ถ้าทุกคนได้ลองกิน MY SNAXX มันหยุดกินไม่ได้นะคะ แบบ เปิดมา ซองหนึ่งก็คือกินหมด รสชาตินี้แบบ จะคุ้นๆก็ไม่คุ้นๆนะคะ มันเหมือนรสแบบ original มันฝรั่ง ที่หอมแบบ น้ำมันรำข้าว หอมมากเลยอะ เวลาเคี้ยวไปมันก็จะ ติดหวานนิดๆ โดยรวมคือกลมกล่อม เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารสชาติอะไร แต่กินเพลิน อร่อย ลองดูค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าเขาจะ บอกว่ารสชาตินี้คือรสชาติอะไร แต่ว่ามันหยุดกินไม่ได้จริง มันจะออกหวานนิดๆ มา ต่อไปนะคะ รส ซาวครีมชีส อะไรที่เป็นชีสนี่คือ บอกเลยว่าชอบมากนะคะ มา แล้วสีเขาแบบ ออกแบบได้สวยมาก แตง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  ชัว กลิ่นตีจมูกขึ้นมาเลย ก็จะสีมันก็จะ ต่างกันกับรสปริศนานะคะ รสปริศนาจะออกแบบ ค่อนข้างต่างกันอยู่นะ อันนี้คือรสปริศนานะคะ อันนี้ ซาวครีมชีส นี่นะคะ ถ้าใครลังเลเอาว่าลองสักซองสองซองก็ได้ แต่ว่ายิ่งสั่งเยอะมันยิ่งคุ้มอ่ะ นี่ หอมครีม ชีส มา วับ นี่นะคะ แผ่นเขาก็จะหยิกๆแบบนี้เลย ลองชิมนะ นัว นัวครีมชีส แต่ไม่เลี่ยนนะ มันจะหอมแบบครีมชีสแบบตีจมูกขึ้นมาอ่อนๆ ไม่ได้แรงมาก ชิ้นใหญ่เฟ้อ มา รู้ว่านี้มันคือรสแบบ original รสแบบ มันฝรั่งกับ น้ำมันรำข้าวหรือเปล่า มันหวานนิดๆนะอ๋อไม่รู้ว่ามันหวาน คือผงอะไรนะคะ คือมันแบบรสชาติแบบคนละแบบ อันนี้ก็อร่อย อร่อยในตัวในแบบของมันเลย ซาวครีมชีสที่จริงใจ จริงใจไม่จริงโจ้ไม่จริง เฮ้ย ได้กินไปเรื่อยๆสลับสับกินรสปริศนากินอันนี้เรารู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ย มันได้นะ นี่ก็งงๆกับรสปริศนาแล้วก็มากินครีมชีส ลงตัว ใครชอบ ครีมชีสก็ ลองไปตำดู กินได้เรื่อยๆเพลินๆแป๊บเดียวหมด ลองดูกันนะคะ ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไปฝากหลานๆ คนละสอง เพราะว่าออมซื้อมาแบบเอามาลองนะคะ เนี่ย ทุกรสชาติที่ออมกินมา อันนี้ก็คือ2รสชาติใหม่ล่าสุดก็คือ ไม่ผิดหวัง ไปแล้วทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ การ แกะ ขนม My Snack รสชาติใหม่ เนี่ยเขาจะเร็วๆนี้เขาจะเปิดตัวนะคะว่ามันคือรสชาติอะไร ถ้าใครอยากลองก็ลองไปกดดูนะคะ เขามีแบบสติกเกอร์ My Snack ให้ด้วยนะ และ ที่สำคัญคือ มีลายเซ็นด้วย สงสัยซองนี้ต้องเก็บไว้แล้วแหละทุกคน ลายเซ็นที่จริงใจ มีลายเซ็นให้ด้วยนะคะ ซื้อของมีลายเซ็น แปะ แล้วว่า ซองนี้แบบ เอาไว้ตั้งโชว์ <laughs> โอ้ยได้ลายเซ็นด้วยนะคะ น่าจะกล่องหนึ่ง เขาก็จะเซ็นมาให้ถุงหนึ่งนะคะ ใครอยากลอง ไปตำที่ช่อง My Snack นะคะ